สวัสดี FC ช่องอายาบายสตอรี่นะคะ เมื่อน้องไคโตะเราได้กินปลาแดกพี่น้อง เราบ่ยอมลงเลยเกาะติดนะคะ สงสัยอยากสิเบิ่งมาม่าตำแครอท เบิ่งแน่อายาก็เลยเอาเล่าขึ้นมาสิตำให้เราเบิ่งตำแครอท วันนี้นะคะไม่มีมะละกอไม่มีแตงนะคะ มีแครอทติดตู้เย็นอายาก็เลยจะตำแครอทนะคะ FC ค่ะ เบิ่งเราแต่กิน แล้วถือกินปลาแดกเราเลยอยากเบิ่งเดี๋ยวอายาสิทั้งตำทั้งอุ่มเล่าพร้อม <laughs> มาดูกันนะคะ นี่โคกพร้อม โคกพร้อมสากพร้อม อยากเบิ่ง เดี๋ยวอายาจะใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง สิตำมันตำแครอทตำแบบ ไทยนะคะ บ่ต้องย่านว่ามันสิฟงเข้าตาน้องไข่โตดอกเราตาตีบอยู่ บีบบักนาวใส่เลยนะคะ ผงนัวจักหน่อย เพื่อความนัว น้ำปลาร้า ให้ตัวหอมปะ ให้ตัวหอมปลาแดกวะ ใส่ไปเลย แค่ได้กลิ่นปลาร้าก็น้ำลายแตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลานิดนึง ที่นี่ส่ง มันหอมจังเลยบางน้องให้ตัวเราอยากเบิ่ง ป้ากินข้าวอยู่ วันนี้อาญาต้มโอเด้งให้ แครอทนะคะ แครอท เอาลงไปเลย ถั่ว อายาชอบกินถั่วลิสง ตำเลยพี่น้อง จะแซ่บคักเด้อ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตำแครอท ตำแครอทด้วยพี่น้อง น้องไข่โตะ แล้วหอมปลาแดก เสร็จเรียบร้อยส้มตำแม่ลูกอ่อน ตำแครอทแม่ลูกอ่อนนะคะ รีบนะคะต้องกินแบบนี้แหละ นัวนัวนะคะ FC ค่ะนัวอีหลีพี่น้องมาไม่เขาเล่นอะไรกันฮะน้องไข่ตัวยองหัวป้าป้า 何やったの <laughs> โอ้ป้าป้าの顔バサシやるのน้องไข่โตทำสปาหน้าให้ป้าป้า ป้าป้าไข่โตะป้าป้าのバサシやるเด่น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  えちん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 あらららららまだパパいじめられる。มึงเราไปแกล้งป้าป้า จึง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 อันนี้จักรเลย นี่กี่เบอร์ว่าเจอแล้ว อาจารย์อาจารย์อาจารย์ตั้ม อาจารย์จึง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  อาจารย์ อาจารย์パパ見てパパ見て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 。ดูน้องกระต่าย ป้าป้า อุซาฮิคาโกอิจ้ะ มันเห็นกระต่าย นั่น โอ้ยป้าป้าもっとやってそうかっこいいから。おお。
<laughs> เออดีใจเป็นได้แกล้งค่ะ
はいよ。はいよ。はい。
ダメダメ。
はい、
置いといて。ほら、捨てたじゃん。
かわいそうなことすんなよ。おいおいおい。
ได้เพิ่นได้แกล้งเขาเพิ่นดีใจหลาย
何すんだよ。
เพิ่นแกล้ง ว้า เพิ่นแกล้งเขาอ่ะ
うん。
เออ บักหมูหน่อยเอ้ยเนาะ เอออีหยังคือเห็ดจังสั่นไข่โตะ เจ้าคือแกล้งเขา
はい。
ห้องใส่ ห้องใส่น้องกระต่าย เฮ้ย ป้าดเสียงแหมโคโยกี้
うん。はい、わかったですよ。うん。
โอ้ เจ้าคือมาห่วงคือหมูหน่อยแต่ไข่โตะ
あら、もう電池なくなってんじゃん。
ทัดเตะทัดเตะ ทัดเตะ
疲れたってよ。
ห่วงอยู่กรีดกินดอกไข่โตเราเป็นอย่างบ่มื้อนี้ <laughs>